สวัสดีค่ะเพื่อนๆ PASORN พาชิวพาชิมค่ะ วันนี้พาทุกคนเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูแกงส้มดอกแคกันดีกว่าค่ะ ดอกแคงามหลายพี่น้อง ต่อมาก็ทำความสะอาดดอกแคให้เรียบร้อยนะคะ ตั้งไฟตั้งหม้อได้เลยค่ะ PASORN ก็ใส่เกลือนะคะ ใส่ในส่วนของมะขามเปียกเข้าไปด้วยนะคะ เดือดปุ๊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 ดเลยทุกคนอ่ะภาพเดือดจะไม่มาเหรออ่ามาแล้วค่ะทุกคน ก็เดือดกันไปค่ะพริกแกงก็ตำเองนะคะทุกคน ใส่สมปิลงไปเลยค่ะพริกแกงก็เลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่เป็นปลาทูเข้าไปด้วยนะคะ วันนี้แกงส้มดอกแคนะคะ เป็นใส่ปลาทูด้วยค่ะ ก็ตำผสมไปกับพริกแกงได้เลยนะคะพริกแกงPASORNก็จะมีความหยาบกร้านนิดหน่อยอ่าไม่ใช่ค่ะ คือตำแบบพอหยาบนะคะ ไม่แหลกมาก อุ๊ยก็ไม่แหลกเกินไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งเป็นเม็ดๆเบิ้งโอ้ยตายตายตายก็สักพักหนึ่งนะคะ ให้หม้อต้มของPASORNนะคะ เดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดก่อนสักพักหนึ่งค่ะ เราก็ทำการปรุงรสตามชอบเลยค่ะ น้ำปูน้ำปลาใส่เข้าไปโลดนะคะ ผงนัวผงไม่นัวนะคะ ใส่ลงไปค่ะทุกคน ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แล้วแต่ทุกคนจะจัดการลงไปในหม้อของเราเลยค่ะนานค่ะ ใส่น้ำตาลไปหนึ่งนะคะ ผงนัวไปหนึ่งนะคะ น้ำปลาจัดไปแล้วนะคะ แล้วก็เติมความเปรี้ยวอีกนิดนึงค่ะ ใส่มะขามเปียกไปนิดนึงค่ะทุกคนตามชอบของทุกคนเนาะ อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แกงส้มดอกแคเป็นเมนูที่แกงแบบบ้านๆสไตล์ของPASORNนะคะ ทุกคนอย่าถือสานะคะ อาจจะใส่แบบเครื่องเยอะไปนิดนึงนะคะ ทุกคนต่อไปค่ะ เราก็เห็นน้ำเดือดปุ๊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 ดแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมดอกแคนะคะ มาใส่หม้อของเราได้เลยค่ะ ใส่ดอกแคลงไปเลยนะคะทุกคน ว้าว สีสวยน่าทานจังค่ะ ผักสดๆสวนครัวค่ะทุกคน สรรพคุณเยอะแยะมากมายค่ะ ช่วยบำรุงสายตาด้วยนะคะ ว้าว เลิศเป็นยังพี่น้อง แล้วก็เราก็โคเลงโคเลงนะคะ คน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 ค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ความร้อนนะคะ ของแกงของเราก็จะทำให้ดอกแคสุกพองาม แล้วก็ทำให้ดอกแคของเราสีสดใสสวยงามด้วยค่ะ ไม่ช้ำเกินไปนะคะ เราปิดไฟปิดฝาแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคน ว้าว น่าทานไหมล่ะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและเป็นกำลังใจให้PASORNในเมนูแกงส้มดอกแคแบบบ้านๆสไตล์PASORNพาชิวพาชิมวันนี้ค่ะ สีสวยงามน่าทานตักข้าวรอแล้วจ้า มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคนเมนูวันนี้แกงส้มดอกแคเด้อพี่น้องเด้อ